สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน เรามาพบกันในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การเขียนบรรยาย โดยหัวข้อการเขียนบรรยาย คุณครูจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 8 เรื่อง ได้แก่ดังนี้ค่ะ เรื่องที่ 1 เรื่องมดดำมดแดง เรื่องที่ 2 เรื่องเทพารักษ์กับคนตัดต้นไม้ เรื่องที่ 3 เรื่องป่าชายเลน เรื่องที่ 4 เรื่องอาหารเพื่อสุขภาพ เรื่องที่ 5 มนุษย์กับการบิน เรื่องที่ 6 ความสุขอยู่ที่ไหน เรื่องที่ 7 เมืองไทยใหญ่อุดม และเรื่องที่ 8 เที่ยวกรุงเก่า กรุงศรีอยุธยา ก่อนอื่นเราไปรู้จักความหมาย หลักการ วิธีการ และการใช้ภาษาในการเขียนบรรยายกันก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับความหมายของการเขียนบรรยายนะคะนักเรียน คือการเล่าเรื่องเหตุการณ์ หรือเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่งที่เกิดขึ้น โดยผู้เขียนนั้นจะแสดงให้เห็นถึงฉาก สถานที่ ลำดับเวลา บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ให้ชัดเจน เราอาจจะแทรกข้อคิด ความรู้ลงไปในใบงานที่เขียนได้นะคะนักเรียน ต่อมาเป็นหลักการในการเขียนบรรยายนะคะ หลักการในการเขียนบรรยาย เราควรใช้ถ้อยคำที่กระทัดรัด และใช้ภาษาที่อ่านแล้วเข้าใจง่าย เขียนบรรยายตามลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่ทำให้ผู้อ่านนั้นเกิดความสับสนค่ะ ต่อมาเรามาดูประเภทของการเขียนบรรยายกันนะคะนักเรียน ประเภทของการเขียนบรรยายจะมีทั้งหมด 5 ประเภท ประเภทแรก อัตชีวประวัติ หรือการเล่าประวัติชีวิตบุคคลต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การเขียนเล่าเรื่องราวประวัติของสุนทรภู่ การเขียนเล่าเรื่องราวประวัติของชาวบ้านบางระจันเป็นต้นค่ะ ประเภทที่ 2 คือการเขียนข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ เป็นการอธิบายเรื่องราว หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ยกตัวอย่างเช่น การเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ประเภทที่ 3 คือการเขียนเรื่องที่แต่งขึ้น หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น การเขียนนิทาน การเขียนนิยาย หรือการเขียนเรื่องสั้นนั่นเองค่ะนักเรียน ประเภทที่ 4 เป็นการเขียนแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว เป็นการเขียนเพื่อเผยแพร่ แนะนำ เชิญชวน และเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวที่ผู้เขียนนั้นเคยไป เพื่อให้ผู้อ่านเกิดความสนใจและอยากไปเที่ยวในสถานที่นั้นๆ เช่น ทะเล ภูเขา เป็นต้นค่ะนักเรียน และประเภทที่ 5 นะคะนักเรียน เป็นการเขียนบรรยายภาพ เป็นการเขียนตามสิ่งที่เห็น โดยดูรายละเอียดจากภาพเป็นพื้นฐานในการเขียนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เขียนอธิบายจากภาพบ้านทรงไทย ว่ามีลักษณะอย่างไร หรือจะเขียนบรรยายภาพจากท้องทุ่งนา ภูเขา ทะเล เป็นต้นค่ะ ต่อมาเรามาดูวิธีในการเขียนบรรยายกันนะคะทุกคน วิธีในการเขียนบรรยาย เราควรเขียนให้ครบว่า ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร มาในการเขียนบรรยาย เราควรจัดลำดับเหตุการณ์ตามเวลาที่เกิดขึ้นจริง โดยบรรยายว่าเหตุการณ์ไหนขึ้นก่อน แล้วบรรยายเหตุการณ์ที่ตามมา ต่อมาเรามาดูภาษาในการใช้เขียนบรรยายกันนะคะทุกคน ภาษาที่ใช้ในการเขียนบรรยาย ต้องถูกต้องตามอักขระวิธี สะกดคำให้ถูกต้อง ใช้สระ พยัญชนะ และวรรณยุกต์ให้ถูกต้องตามโครงสร้างของระดับคำ ภาษาที่ใช้ต้องชัดเจนและถูกต้อง ก่อนส่งงานนั้น เราควรตรวจสอบหรือตรวจทานก่อนส่งทุกครั้งนะคะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับเรื่องการเขียนบรรยายไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อทดสอบความรู้ความเข้าใจ คุณครูมีเนื้อเรื่อง เรื่องมดแดงมดดำมาเล่าให้นักเรียนฟัง แล้วคุณครูจะให้นักเรียนเขียนบรรยายตามเรื่องที่นักเรียนได้ฟังมา เพื่อเป็นการทดสอบความรู้และความเข้าใจของนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ดำมดแดง มดดำมีสีดำ ลำตัวเป็นมันตลอดทั้งตัว ลำตัวยาวประมาณ 5-6 มิลลิเมตร ทำรังอยู่บนต้นไม้ โดยเฉพาะตามซอกของต้นไม้ ใบไม้ และผลไม้ต่างๆ เมื่อมันถูกจับต้องจะส่งกลิ่นเหม็นฉุนมาเพื่อปกป้องตัว ส่วนมดแดงมีสีส้ม หรือน้ำตาลปนแดงตลอดทั้งตัว รวมทั้งหนวดและขา ตาเล็กสีน้ำตาลแก่ ลำตัวยาวประมาณ 1 เซนติเมตร ทำรังอยู่ตามกิ่งไม้ โดยใช้ใบไม้มาห่อรวมกัน เวลามันถูกรบกวน มันจะป้องกันตัวเอง โดยปล่อยกรดออกมา แล้วกัดทำให้เกิดอาการแสบร้อน จากที่คุณครูได้เล่าเรื่องมดแดงมดดำไปเมื่อสักครู่ คุณครูก็จะให้นักเรียนนำเรื่องมดดำมดแดงไปเขียนบรรยายเป็นงานของตัวเอง โดยคุณครูจะมีใบงานให้ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำใบงานพร้อมๆกันเลยค่ะ